สวัสดีครับผมแก๊ป ภูริวัฒน์ ทีฆคีรีกุลนะครับตัวแทนจากบริษัท KARMARTS จำกัดมหาชนครับสืบเนื่องจากได้รับคำท้าครับจากนายแพทย์สุวินนะครับแห่งบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนนะครับหรือคุณหมอแห่ง Beauty Buffet นั่นเองนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับได้รับคำท้าจากคุณก้อยนะครับบริษัทคอสเมก้านะครับหรือคุณก้อยสุดสวยจากยูทูดี้นั่นเองนะครับซึ่งผมครับขอรับคำท้าครับและนะครับเพื่อเอาเงินไปบริจาคให้กับกองทุนนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ALS นั่นเองนะครับและตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับโอเคครับ อากาศนี้ดีจริงๆครับ และหลังจากที่ผมนะครับปฏิบัติการภารกิจรับคำท้าจากโครงการ Ice Bucket Challenge Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอท้าต่ออีกทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกครับคุณอาคิโอะ ทาคาเสะนะครับกรรมการบริหารบริษัทซูรุฮะประเทศไทยนะฮะคนที่ 2 ครับคุณบอย หิรัญ ตันมิตรนะครับจาก Eveandboy นะครับคนที่ 3 ครับคุณพลอยนะครับจากแบรนด์ Too Cool for School นะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับคุณสวิทย์ เตชะภูวนนท์นะครับนักแสดงจากเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะครับคุณมีเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงในการรับคำท้าแล้วคุณกล้าหรือเปล่าครับ